หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้ออย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องจีบนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามมัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป่ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากมีเวลาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอะ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกินสวัสดีค่ะ หากมีเวลาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกินนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับไม่ยามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ตายแล้วเลิกร้องเพลงสตริงแล้วมาร้องเพลงป๊อปเดียว <laughs> เฮ้ยมาร้องเพลงลูกทุ่ง <laughs> ไม่สงสัยเลยนะคะว่าทำไมพี่พึ่งถึงรักงานนี้มากแล้วก็อยากร้องเพลงลูกทุ่งมาตลอดเพราะว่าพี่พึ่งมีแฟนเพลงน่ารักอย่างทุกคนที่นี่ค่ะ ขออนุญาตเล่าเรื่องนิดนึงได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวจะโพสท่าถ่ายรูปกันตามอัธยาศัย เชื่อไหมคะว่าทาทาเป็นแฟนเพลงตัวยงของพี่พึ่งทาทาจำเพลงพี่พึ่งได้ตั้งแต่ทาทาอายุ2 ขวบ เคยไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ ดูคอนเสิร์ตพี่พึ่งที่สนามมวยลุมพินี แล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้ตัวเองจะได้มีโอกาสขึ้นมาร้องเพลงสาวนาสั่งแฟนแล้วก็ได้ยินคำว่า <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสทาทาขึ้นมาร้องเพลงนี้ในวันนี้ที่ได้ร้องเพลงแฟนเพลงของทุกๆคนในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณมากนะคะแล้วไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ